โอ้ย โอ้ยละน้อ โอ้ย นี่ละเนาะเพิ่นหากว่าตกสมัยเดี๋ยวนี้มันเต็มที่บ่คือ เก่า ละแผ่นดินไทยของเฮาโหลดบ่คือเก่ากี้สมัย นี้ ต่างแต่ละ หน้าบ้านวัง
ก่อนอื่นนะคะจะขออนุญาตเรียนเชิญ CG และอสมนะคะมารับมอบเครื่องวัดความดันก่อนนะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เราใช้ในการไปดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงค่ะ หรือจะเป็นผู้แทนคะ CG ผู้แทน CG 2ท่าน ค่ะ คุณสำลีนะคะ คุณโอจันนะคะ เป็น CG จากหมู่ที่ 6 นะคะ รับมอบนะคะ แต่สองค่ะเมื่อแต่สองรับมอบร่วมกันนะคะ ไว้ใช้ดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงของหมู่ที่ 6 เรา ค่ะปรบมือเป็นกำลังใจให้ CG เราด้วยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะขออนุญาตนะคะเชิญนะคะจะเป็นญาติของผู้มีภาวะพึ่งพิงที่ใช้แพมเพิร์สนะคะ คนแรกค่ะ เรียนเชิญคุณตา เติมโพนเมืองล่านะคะ เป็นคุณตาของน้องเตชิตศรีลาดเราค่ะรับมอบแพมเพิร์สนะคะเป็นแพมเพิร์สเด็กนะคะสำหรับน้องเตชิตค่ะ
เราสะดวกว่าสะดวกเราออกที่บนนั้น
มองกล้องนะคะ ตาถอดแมสได้ก็ดีด้วยค่ะได้อจ้า หนึ่งสองสามจ้ามองกล้องค่ะ ค่ะ ปรบมือเป็นกำลังใจให้คุณตาเติมด้วยนะคะ ผู้ดูแลน้องเตชิตนะคะ คนต่อไปค่ะ คุณสุพจน์บุรีรัตน์นะคะ เป็นบุตรชาย คุณยายบุญมาบุรีรัตน์นะคะ ผู้ดูแลคุณยายนะคะ ค่ะมองกล้องค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ ค่ะปรบมือเป็นกำลังใจให้คุณสุพจน์บุรีรัตน์ด้วยนะคะ ผู้ดูแลคุณยายบุญมาบุรีรัตน์นะคะ ต่อไปค่ะ คนที่สามนะคะ เป็นญาตินะคะของคุณวิทูลสกุลใต้เรียนเชิญคุณชัยยงทาพรมมาค่ะ เป็นหลานชายนะคะของคุณตาผู้ดูแลคุณตานะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตนะคะ โอกาสนี้นะคะจะขออนุญาตเชิญญาตินะคะ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญคุณตาเติมโพนเมืองล่านะคะ ได้แสดงความรู้สึกนะคะ ให้ทางคณะท่านผู้บริหารนะคะ ท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบค่ะเชิญ
จะบอกกันไหนวะ จะบอกกันไหนวะ
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางทีมบริหารของเทศบาลตำบลร่องคำครับ ที่มาดูแลผู้ป่วยติดเตียง ตามชุมชนของเฮา อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่บ่มีหยังเว้าหลายก็มีส่ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณคุณตาเติมโพนเมืองล่านะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ คนร่องคำเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ เราดูแลท่านทุกท่านด้วยความรักและความห่วงใยนะคะ โอกาสนี้นะคะสุดท้ายนะคะขออนุญาตเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน แล้วก็อสมคณะวิทยากรจากโรงพยาบาลร่องคำถ่ายภาพร่วมกันนะคะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติข้างบนจ้ะทุกท่านนั่งประจำอยู่ข้างบน